บรรยากาศบริเวณตลาดกลางผลไม้และผลิตภัณฑ์โอท็อปเทศบาลตำบลหัวดงอำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์มีบรรดานักท่องเที่ยวจากทั่วสารทิศต่างเดินทางมาแห่ซื้อทุเรียนกันอย่างคึกคักตลอดทั้งวันเพื่อนำไปรับประทานกันที่บ้านหรือซื้อเป็นของฝากให้กับญาติญาติ โดยเฉพาะทุเรียนสายพันธุ์หลงหลินลับแลที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากในกลุ่มนักท่องเที่ยว สำหรับทุเรียนหลงหลินลับแลที่ใครๆเรียกกันว่าทุเรียนเทวดาเลี้ยงจะปลูกอยู่บนภูเขาสูงแห่งอำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์อาศัยปัจจัยทั้งน้ำอากาศและแร่ธาตุในดินทำให้รสสัมผัสและรสชาติโดดเด่นไม่เหมือนใครจึงทำให้ผลผลิตสมบูรณ์รูปทรงสวยน่าซื้อ ทุเรียนหลงหลินลับแลเป็นทุเรียนที่ใช้เวลาปลูกเป็นสิบปีใช้เวลานานกว่าทุเรียนสายพันธุ์อื่นต้องเริ่มจากการค้นหาต้นตอทุเรียนพื้นเมืองที่เป็นต้นสมบูรณ์จากนั้นจะนำยอดของทุเรียนทั้งสองสายพันธุ์มาเสียบยอดเวลาในการปลูกก็จะยาวนานกว่าปกติโดยจะปลูกพื้นที่บนภูเขาซึ่งจะใช้เวลาในการขึ้นไปดูแลและเก็บเกี่ยว โดยทุเรียนพันธุ์หลงหลินลับแลเป็นทุเรียนที่มีชื่อเสียงมากรสชาติอร่อยไม่เหมือนใครเนื่องจากปลูกบนภูเขาสูงมีอากาศดีและดินดีมีความอุดมสมบูรณ์ทำให้ผลผลิตทุเรียนที่ได้มีอัตลักษณ์เฉพาะตัวมีรสชาติหวานกำลังดีกลิ่นไม่แรงเนื้อเนียนละเอียดจนได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์หรือ จี ไอ เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถือเป็นทุเรียนที่สร้างชื่อเสียงให้แก่จังหวัดอุตรดิตถ์และสร้างรายได้กับเกษตรกรและชุมชน นากาการรถนำรายงาน